สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม NNC Channel คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Crazy Stupid Love สองพันสิบเอ็ด เป็นเรื่องวุ่นๆของคาว เขาได้จ้างพี่เลี้ยงเด็กวัย สิบเจ็ด ปีเพื่อมาเลี้ยงลูกชายของเขาวัย สิบสาม ปี แต่พี่เลี้ยงเด็กคนนั้นดันชอบคาวซะงั้น แล้วลูกชายของคาวก็ดันชอบพี่เลี้ยงวัย สิบเจ็ด ปี แล้วเรื่องวุ่นๆเรื่องนี้จะลงเอยได้อย่างไร เรามารับชมกันเลยครับ หนังเริ่มเรื่องมาก็จะเล่าถึงชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคาว เขาเป็นหนุ่มเฉิม การแต่งตัวของเขานี่ก็ดูไม่ทันสมัยเลยนะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนเฉิมๆแต่งตัวเฉยๆ แต่เขาก็มีความรักที่ดิบดีอยู่กับภรรยาของเขาเอมิลี่ อยู่มาวันหนึ่งแฟนของเขาเนี่ยก็ได้บอกความจริงให้กับคาวฟังนะ ฉันเนี่ยไปเอากับชายหนุ่มที่ทำงานอยู่ด้วยกันที่ออฟฟิศ ผู้ชายคนนั้นน่ะคุณน่ะก็เคยเจอนะคาว เขาชื่อเดวิด คาวก็บอกไปนะ หยุดพออย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม แต่ภรรยาของเขาก็ไม่หยุดครับ พูดอยู่งั้นแหละ จนคาวเนี่ยโดดออกจากรถ คาวเขาก็ได้มาดื่มอะไรย้อมใจนะครับในผับแห่งหนึ่ง เขาก็บ่นไปตามภาษาเมียทิ้งอะนะ เมียของฉันน่ะไปนอนกับผู้ชายที่ชื่อว่าเดวิด ทำงานอยู่ด้วยกันที่ออฟฟิศ แล้วก็มีคนหนึ่งนะครับที่เรียกเขาเข้าไปหา ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเจคอบ เขาก็เข้ามาถามนะว่านายโดนเมียทิ้งใช่ไหม เฮ้ยรู้ได้ยังไง จะไม่ให้รู้ได้ไง ก็นายเล่นแหกปากว่าเมียตัวเองน่ะไปนอนกับผู้ชายที่ชื่อว่าเดวิด ฉันน่ะอยากจะช่วยนายนะ ถึงแม้เราจะไม่รู้จักกันก็ตาม ผมจะทำให้เมียของคุณที่ทิ้งคุณไปน่ะเสียใจอย่างแน่นอน ถ้าคุณรับข้อเสนอของผมได้ พรุ่งนี้เรามาเจอกันที่ห้างสรรพสินค้า จริงๆแล้วนะครับ เจคอบเนี่ยเขาเป็นเสือผู้หญิงนะ เขาอยากจะช่วยให้พระเอกเนี่ยมีสาวเยอะแยะเหมือนกับที่ตัวเนี่ยเคยทำ พอเขาออกจากร้านนั้นไป ภาพก็ตัดมาที่นางเอกนะครับ เขาเนี่ยเป็นทนายแสนสวยที่ชื่อว่าฮันน่า เขามานั่งดื่มอะไรอยู่กับเพื่อนของเขา พอเจคอบเห็นคนสวยอย่างนี้ไม่ได้ครับ เขาก็เดินมาคุยหวังจะจีบนางเอก แต่นางเอกก็บอกว่าฉันไม่สนใจหรอกนา ไสหัวออกไป วันต่อมานะครับ คาวเนี่ยเขาก็ได้มาเก็บข้าวของที่บ้านของเขา แล้วก็อำลากับภรรยาของเขาเป็นครั้งสุดท้าย เขาก็ได้ย้ายไปอยู่ห้องพักห้องหนึ่งเป็นห้องเล็กๆ แล้วลูกของเขาก็ขอมาอยู่ด้วยหนึ่งวัน แต่คาวเขาก็ไม่ว่างนะครับ เขามีนัดกับเจคอบเอาไว้ เขาก็เลยให้ลูกสาวของเพื่อนสนิทของเขานะครับ เจสสิก้ามาดูแลลูกของเขา เจสสิก้าเนี่ยอายุแค่ สิบเจ็ด ปีนะ ตั้งแต่ลูกของเขานะครับยังเด็กๆเนี่ยเขาก็จะชอบให้เจสสิก้านะครับมาดูแลลูกของเขาอยู่เสมอ แล้วเจสสิก้านะครับเขาเนี่ยดันชอบคาวมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะ แต่ล็อบบี้ลูกของคาวนะครับดันแอบชอบเจสสิก้าวัย สิบเจ็ด ปี พอล็อบบี้เจอเจสสิก้าทีไรเนี่ยเขาเนี่ยจะบอกรักเธอตลอดเลยนะ ผมอะรักคุณถึงอายุจะต่างกันเยอะขนาดไหนเราก็เข้ากันได้ ตัดภาพมาที่คาวพอเขามาเจอเจคอบเนี่ยเจคอบก็พาไปเปลี่ยนลุคการแต่งตัวใหม่แล้วเจคอบก็พาคาวไปที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งแล้วก็สอนวิธีต่างๆในการจีบสาวให้กับคาวไปพอเจคอบสอนวิธีให้คาวจีบหญิงเสร็จคาวเนี่ยเขาก็เริ่มเดินเข้าไปหาผู้หญิงนะแล้วก็เข้าไปจีบแต่ก็แห้วครับเพราะว่าเขาเนี่ยดันพูดแต่เรื่องภรรยาของเขาที่ไปมีอะไรกับชายหนุ่มในออฟฟิศเจคอบเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยคาวแกลองใหม่สิแกอย่าไปคุยเรื่องแบบนั้นเจคอบก็เลยพาไปหาผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วคาวเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จเขาได้ชวนผู้หญิงคนนั้นกลับไปที่ห้องหลังจากนั้นมาจากที่คาวเนี่ยได้สาวกลับมาแล้วคนแรกเขาก็ได้ใจนะแล้วก็ไปที่ผับอีกทำแบบเดิมอีกนะครับแล้วก็ได้สาวกลับมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนพอเรื่องนี้ไปถึงหูของเพื่อนสนิทของคาวนะเจสสิก้าเนี่ยเขาก็โมโหมากนะครับเพราะว่าคาวเอาหญิงคนละวันฟันวันละคนเขาก็คิดในใจนะครับว่าเขาจะหาวิธีไหนที่จะมัดใจคาวแล้วให้คาวเนี่ยกลับมาสนใจในตัวเธอเขาก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนของเขาที่โรงเรียนนะครับเพื่อนของเขาคนนี้ก็คบชายวัยสูงวัยเหมือนกันนะเพื่อนของเจสสิก้าก็เลยบอกให้เจสสิก้าเนี่ยเผด็จศึกไปเลยโดยการเธอเนี่ยถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็ถ่ายรูปเปลือยเนี่ยแล้วก็ส่งจดหมายไปให้คาวดูซะพอพูดอะไรเสร็จนะครับจู่ๆนะครับคนเนี่ยก็แห่ไปดูล็อบบี้เต็มเลยนะล็อบบี้ก็คือลูกของคาวนั่นเองเขาก็ได้ประกาศให้ทุกคนในโรงเรียนรู้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยชอบเจสสิก้ามากแล้วหนังก็ได้ย้อนไปถึงอดีตการตั้งแต่ชาติปางก่อนตั้งแต่เจสสิก้ามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กพอเจสสิก้ากำลังจะเข้าไปทำความสะอาดในห้องของล็อบบี้นะครับไอ้ล็อบบี้เนี่ยก็ดันขัดจรวดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนนั้นมาล็อบบี้ก็แอบชอบเจสสิก้ามาตลอดภาพก็ได้ตัดมายังปัจจุบันเจสสิก้าเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกกับล็อบบี้ว่าเขาน่ะมีคนที่ชอบอยู่แล้วเขาอายุมากกว่าฉันด้วยฉันน่ะไม่ชอบพวกเด็กๆนะล็อบบี้เขาก็เสียใจมากแล้วก็เลยเดินหน้าตกกลับบ้านไปต่อมานะครับในโรงเรียนก็มีประชุมผู้ปกครองเอมิลี่แล้วก็คาวเนี่ยเขาก็ได้มาประชุมให้ลูกของเขานะทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันเหมือนกับเหมือนเคยเลยครับเหมือนไม่เคยหย่ากันเลยเพราะว่าเอมิลี่เนี่ยก็มีใจให้กับคาวอยู่นะพอคุยไปได้สักพักนะครับครูประจำชั้นของล็อบบี้เนี่ยก็เดินออกมาเรียกผู้ปกครองให้เข้าไปข้างในคาวก็ต้องตกใจไปชั่วครู่ครับเพราะว่าครูประจำชั้นของลูกเขาเนี่ยก็ดันเป็นผู้หญิงที่คาวเคยไปฟันมาก่อนหน้านี้พอครูสอนหนังสือคนนี้รู้นะครับว่าคาวเนี่ยเขามีเมียอยู่แล้วเขาก็ประจานทุกอย่างที่คาวทำกับเขาเลยนะประจานต่อหน้าเมียนะครับแล้วเมียของคาวเนี่ยก็รู้สึกโกรธมากเขาก็เลยรีบวิ่งตามภรรยาของเขาไปขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ผมน่ะก็แค่ทำประชดคุณเฉยๆแหละใช่เหรอใช่ประชดเหรอฉันน่ะแค่นอนกับผู้ชายแค่คนเดียวเองแต่ทำไมนายนอนตั้งเก้าคนภรรยาของเขาก็เสียใจมากแล้วก็เดินจากไปคาวเขาก็ทำอะไรไม่ถูกนะก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเจคอบเพื่อจะปรึกษาแต่เจคอบก็ไม่ได้รับสายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังโซเดมาคอมอยู่กับนางเอกอยู่แล้วก่อนที่เจคอบกำลังจะโซเดมาคอมกับนางเอกนะหนังก็จะเล่าย้อนไปถึงอดีตการตั้งแต่ชาติบางก่อนนางเอกเนี่ยเขามีแฟนแล้วนะครับได้มางานที่แฟนเขาจัดฉลองอยู่เขาก็รอให้แฟนของเขาเนี่ยขอเขาแต่งงานนะแต่แฟนเขาก็ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับงานแต่งเลย จนทำให้เธอเดินไปหาเจคอบแล้วก็เข้าไปจูบกับเจคอบแล้วสุดท้ายก็มาจบที่บ้านของเจคอบนั่นเองตัดภาพกลับมายังปัจจุบันนะครับนางเอกเนี่ยเขาร้องไห้เดินตากฝนมาเจคอบเนี่ยก็บอกให้นางเอกเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะแต่นางเอกก็บอกว่าไม่นายอ่ะถอดเสื้อของนายออกเลยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็จะโซเดมาคอมกันกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มนะครับนางเอกเนี่ยก็ถามว่าหมอนใบนี้น่ะราคาเท่าไหร่ผ้าห่มล่ะกี่บาทเตียงล่ะกี่บาทนางเอกเนี่ยก็ถามราคาในบ้านของพระเอกทุกอย่างเลยนะสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้แต่นอนกอดกันหลังจากที่เอมิลี่เดินออกมาจากชีวิตของคาวเขาก็ได้มาเจอแฟนใหม่ของเขาที่ชื่อว่าเดวิดพอเดวิดกลับมาส่งเอมิลี่ที่บ้านนะครับเจสสิก้าเนี่ยเขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนจูบปากกับเอมิลี่อยู่พอเจสสิก้าได้เห็นแบบนั้นเขาก็โมโหนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเขาก็เลยเดินกลับมาที่บ้านของเขาเขาเนี่ยพร้อมที่จะถ่ายรูปเรือนร่างอันงดงามของเธอพร้อมกับใส่จดหมายแล้วก็ส่งไปให้กับคาวหลังจากที่คาวได้เสียภรรยาของเขาไปแล้วเขาเนี่ยก็อยากจะหาวิธีที่จะทำให้เอมิลี่กลับมารักเขาอีกครั้งโดยการจะเอาใจเอมิลี่โดยการซื้อของไปซ่อมแซมบ้านของตัวเองนะครับโดยลูกทั้งสองคนของเขาเนี่ยก็ตามมาด้วยในระหว่างซื้อของอยู่เจคอบเนี่ยก็โทรมาหานะคาวฮัลโหลสวัสดีเพื่อนขอโทษนะที่ฉันไม่ได้รับอะไรไปฉันกำลังโซเดมาคอมกับหญิงสาวคนหนึ่งเขาเนี่ยมาทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปเลยเจคอบเขาก็เลยขอคำปรึกษากับเขานะครับว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปบ้านของเธอเขาเนี่ยควรทำตัวยังไงดีเพราะว่าเขาเนี่ยก็เคยแต่งงานเคยอะไรมาก่อนแล้วเขาก็บอกไปว่าแค่นายรักเธอกับนายรักพ่อแม่เขาแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วพอทุกคนมาถึงบ้านของเอมิลี่นะนางเอกก็แนะนำแฟนคนใหม่นะครับให้พ่อของตัวเองรู้จักพอแฟนใหม่ของลูกสาวมาเจอพ่อตานะครับทั้งสองคนเนี่ยก็งงกันเลยนะเพราะว่าพ่อตาของนางเอกเนี่ยก็คือคาวส่วนแฟนใหม่ของลูกของคาวก็คือเจคอบนั่นเองคาวมันก็โมโหนะว่าเจคอบแกมาทำอะไรกับลูกสาวของฉันเขาก็กำลังจะเดินเข้าไปหาเรื่องกับเจคอบนะแต่อยู่ดีๆนะครับเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยพ่อของเจสสิก้าก็เดินเข้ามามีเรื่องกับคาวก่อนพอดีก็เพราะว่าเพื่อนสนิทของคาวหรือว่าพ่อของเจสสิก้าเนี่ยเขาไปเจอจดหมายของเจสสิก้านะครับแล้วในจดหมายนั้นก็เป็นรูปเปลือยของเจสสิก้าส่งไปให้กับคาวนั่นเองในระหว่างที่เรื่องกำลังชุลมุนกันอยู่นะครับเดวิดเนี่ยแฟนใหม่ของเอมิลี่เขาก็ได้เดินเข้ามาเพื่อจะเอาเสื้อนะครับที่เอมิลี่ลืมไว้ในรถเขาเนี่ยเอากลับมาให้แต่พระเอกก็รีบวิ่งมาต่อยหน้ากับเดวิดเลยนะครับโทษฐานที่ทำให้คู่รักของเขาเนี่ยแตกกันแล้วคาวเขาก็เดินไปหาเจคอบอีกแล้วก็ต่อยเจคอบไปทีหนึ่งแล้วเจสสิก้าก็เดินเข้ามาครับแล้วก็ประกาศให้กับคนในนี้รู้ว่าเขาเนี่ยรักเขารักมากรักมาตั้งแต่แรกเลยแต่ล็อบบี้ก็ดันบอกกับทุกคนอีกว่าเขาเนี่ยรักเจสสิก้า คาวเขาก็เลยตัดสินใจนะครับเขาเนี่ยไม่ให้ลูกของเขาคบกับเจคอบแล้วเขาก็ไล่เมียเก่าของเขาออกจากบ้านไปแต่ทุกคนก็ไม่ยอมเชื่อฟังคาวนะดังนั้นคาวเนี่ยเขาก็ได้จำใจเดินออกจากบ้านหลังนั้นไปต่อมานะครับพอถึงวันจบเรียนของล็อบบี้เขาก็มีโอกาสที่ได้ขึ้นไปพูดอำลาโรงเรียนนะครับเป็นคนแรกเลยเขาก็พูดเรื่องเกี่ยวกับความรักรักแท้น่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกถึงคุณจะพยายามแค่ไหนคุณก็หามันไม่เจอแล้วคาวก็พูดขึ้นมาว่าหยุดนะแล้วเขาก็เดินมาอธิบายให้คนอื่นฟังว่าผมเชื่อว่ารักแท้มันมีอยู่จริงหลังจากนั้นคาวเขาก็ได้กลับไปคบกับเอมิลี่อีกครั้งส่วนนางเอกหรือว่าลูกของคาวนะครับเขาก็ได้กลับไปคืนดีกับเจคอบโดยที่คาวเนี่ยเขาก็ไม่ขัดขวางอะไรเลยตัดภาพมาหาเจสสิก้านะครับเจสสิก้าเนี่ยเขาก็ได้เอารูปที่เขาเคยถ่ายที่จะส่งให้คาวเนี่ยเอามาให้ล็อบบี้แทนนะเพื่อเป็นของขวัญในการจบเรียนแล้วเขาก็บอกกับล็อบบี้อีกว่าฉันอาจจะรอนายโตเป็นผู้ใหญ่นะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยจะมา something กัน แล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนื้อหาตรงไหนที่ผมไม่ได้เอามา spoil ก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ